สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระประชวรขณะประทับณโรงพยาบาลสิริราช ฉบับที่ 13 วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้รายงานว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระอาการทั่วไปดี เสวยได้เป็นปกติ ทรงพระดำเนินตลอดจนเคลื่อนไหวพระวรากายได้ดีขึ้น แต่ยังมีพระพลานามัยไม่สมบูรณ์เต็มที่ และอยู่ระหว่างการฟื้นฟูพระวรากายให้สามารถทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจได้ดังเดิม จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 2 มกราคม พุทธศักราช 2556
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 9:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจุลสิงห์วสันตสิงห์นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟพระเกี้ยวทองคำครั้งที่ 5 และครั้งที่ 6 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนำคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมและกรรมการร้านกระทรวงอุตสาหกรรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2555 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลัคนาบรรพการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดนิทรรศการ New Expression of ASEAN Art ครั้งที่ 5 ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรเลขาธิการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนางรัตนาพรพลายแก้วและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยกรุงเทพพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นค่าตอบแทนจากการเป็นวิทยากรให้กับส่วนราชการต่างๆประจำปี 2555 เพื่อสมทบทุนกองทุนพระราชทานการศึกษาเด็กยากจนและขาดแคลนของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายมนูญมุกประดิษฐ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. นายประพัฒน์แซ่ฉั่วและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 54479 เนื้อที่รวม 86 ไร่ 40 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา 2. นายวรวัฒน์บุญหลายกรรมการผู้จัดการบริษัทเมดิฟู้ดประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวสารหอมมะลิอินทรีย์ 100% เพื่อมอบแก่มูลนิธิชัยพัฒนา 3. นางบัวทิพย์ รานนพวรรณกรรมการบริหารบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ 18 ปีเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา จากนั้นเวลา 9:44 นาทีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชัยพงษ์จัญญากุลกรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์และศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์มงคลเตชะกัมพุคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำสัตวแพทย์หญิงกฤชพรกระดังงาผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทถึงเอก สาขาวิทยาศาสตร์คลินิก ณ มหาวิทยาลัยโคโลราโด สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ
มูลนิธิพอสวจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิพอสวเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิ โดยทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิพอสวต่อจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตั้งแต่ปี 2538 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้เจ็บป่วยที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้นรวมทั้งการให้บริการด้านทันตกรรมเพื่อให้ราษฎรตลอดจนนักเรียนชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีทันตอนามัยที่ดี ส่วนที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพลโทหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นสมเด็จพระโสธรเชษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทั้งด้านสังคมสงเคราะห์การแพทย์สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมทรงเป็นประธานและทรงอุปถัมภ์มูลนิธิสมาคมต่างๆอาทิมูลนิธิโรคไตมูลนิธิขาเทียมมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมทุนการกุศลกวทุนการกุศลสมเด็จย่าทั้งยังทรงก่อตั้งมูลนิธิโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้ได้มาตรฐานสากล และที่วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในพระองค์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์คณะผู้เคยถวายงานพร้อมด้วยประชาชนจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมบำเพ็ญกุศลและทอดผ้าป่ามหากุศลในโอกาสวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ สำหรับปัจจัยจากการทอดผ้าป่ามหากุศลครั้งนี้คณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดจะนำไปสมทบในการก่อสร้างสังเวชนียสถานได้แก่สถานที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานตลอดจนทำนุบำรุงวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นวัดในพระองค์ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษาเมื่อปี 2550 โดยในปี 2549 ทรงเป็นประธานในการสร้างเจดีย์ศรีพุทธคยาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีและเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาปัจจุบันประชาชนเรียกชื่อวัดว่าวัดพี่เจดีย์น้อง คณะบุคคลประชาชนถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันในวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิคณะผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการคณะครูนักเรียนโรงเรียนสุเหร่าบ้านดอนเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยานายมโนพัฒน์หัวเมืองแก้วอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ นายสุวัฒน์ลิปตพันลบพร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ชมรมแม่บ้านเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข้าราชการและลูกจ้างสำนักงานเลขานุการสภากรุงเทพมหานครและคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พร้อมคณะกรรมการบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าสำหรับผู้ที่ไปถวายพระพรจะได้รับปฏิทินพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2556 แบบพกพาเป็นที่ระลึกด้วย